สังขละบุรี ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขา สายหมอก และวัฒนธรรมสามเชื้อชาติ ไทย มอญ กะเหรี่ยง ที่นี่ไม่ได้มีแค่ธรรมชาติที่งดงาม แต่ยังเต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และเสน่ห์ทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนที่ไหน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองเล็กๆแห่งนี้ ผ่าน 3 จุดหมายสำคัญที่ต้องไปให้ได้สักครั้ง
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือสังขละบุรี ดินแดนแห่งสายหมอก สายน้ำ และวัฒนธรรมสามเชื้อชาติ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสุดมหัศจรรย์ของจังหวัดกาญจนบุรีที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยือนให้ได้สักครั้งค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักอำเภอสังขละบุรีผ่าน 3 สถานที่ไฮไลท์ของวันนี้ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่แลนด์มาร์คสำคัญของสังขละบุรี สะพานมอญ สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ด้วยความยาวกว่า 850 เมตร เชื่อมต่อชุมชนชาวไทยและชาวมอญเข้าด้วยกัน ทุกเช้าเราจะได้เห็นภาพของพระสงฆ์เดินบิณฑบาต รับข้าวและอาหารจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยว บรรยากาศที่นี่เงียบสงบ สายหมอกที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำทำให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
จากสะพานมอญมาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่แม่น้ำซองกะเลียค่ะ แม่น้ำแห่งนี้คือสายน้ำหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตชุมชนแห่งนี้ ซึ่งกิจกรรมหลักของที่นี่นะคะ ก็คือกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่เพื่อชมวิวริมสองฝั่งแม่น้ำถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดค่ะ
แม่น้ำซองกะเลีย สายน้ำแห่งชีวิต สายน้ำที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของชุมชนแห่งนี้ ชาวบ้านที่นี่ใช้แม่น้ำในการดำรงชีวิต ทั้งจับปลา อุปโภคบริโภค และยังเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของนักท่องเที่ยว กิจกรรมที่พลาดไม่ได้คือการล่องแพไม้ไผ่ ปล่อยตัวลอยไปตามสายน้ำเย็นๆ ท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวขจี ด่านเจดีย์3องค์ จุดผ่านแดนไทยเมียนมาที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เจดีย์3องค์แห่งนี้เคยเป็นเส้นทางเดินทัพของกองทัพพม่าในอดีต และยังเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพในปัจจุบัน นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่มักจะแวะสักการะเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนเดินชมตลาดชายแดน ที่เต็มไปด้วยสินค้าท้องถิ่น ทั้งเครื่องประดับ ผ้าทอ และของฝากจากทั้งฝั่งไทยและเมียนมา
ปิดท้ายที่ด่านเจดีย์3องค์ค่ะ ที่นี่คือจุดเชื่อมระหว่างชายแดนไทยและเมียนมาค่ะ และที่นี่นะคะก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมักจะแวะมาสักการะบูชาพระเจดีย์3องค์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะเดินชมตลาดชายแดน เพื่อชื่นชมสินค้าชายแดน ระหว่าง2ประเทศไทยและเมียนมาค่ะ จากสะพานมอญสู่แม่น้ำซองกะเลียและด่านเจดีย์3องค์นะคะ ทุกที่ค่ะล้วนมีเสน่ห์และเรื่องราวที่น่าหลงใหล ถ้าเกิดว่าใครนะคะกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม รวมอยู่ในที่เดียวกัน สังขละบุรีคือหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ
จากสะพานมอญอันเงียบสงบสู่แม่น้ำซองกะเรียที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และด่านเจดีย์3องค์ที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ทุกสถานที่ล้วนมีเสน่ห์และความงดงามในแบบของตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหาจุดหมายปลายทางที่ผสมผสานทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คน สังขละบุรีคือที่ที่คุณต้องมาเยือนสักครั้ง แล้วคุณจะหลงรักเมืองชายแดนแห่งนี้อย่างไม่มีวันลืม